เอาละครับก็ วันนี้ก็จะมาสอนการ ลง add-on World Edit ใน Minecraft ครับสำหรับคนที่สร้างเซิร์ฟเวอร์สร้าง map นะครับ สร้างภาพต่างๆนะครับ ถ้าจะทิ้งลิงก์ add-on ไว้ข้างล่างนะครับโอเคสมมติโหลดมาแล้วใส่ add-on เข้ามาใน map นะครับโอเคขั้นตอนแรกที่ต้องทำก็คือนี่ครับใช้คำสั่งตามนี้อย่าทิ้งดูนะ นี่ครับเขียนแบบนี้แล้วกดส่งไปเลย มันจะมีข้อความสีเหลืองๆขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่มีก็แปลว่าลงผิดแบบนะแบบ มันจะมีของเซิร์ฟเวอร์กับของ realm แล้วก็ world ครับให้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ใช้คำสั่งนี้ ปึ๊บเราจะได้อุปกรณ์ทุกอย่างที่จำเป็นนะครับ ในการใช้ worldedit โอเค และคำสั่ง basic ที่จะทำนะครับ ที่ผมจะสอน โอเคคำสั่ง basic สมมติอยาก อันนี้แล้วกัน สมมติแบบอยากปูพื้นด้วยหินนะครับ ก็ขั้นตอน โอเคครับ ขั้นตอนแรกให้ กดนั่งในจุดแรกนะที่เราจะมากดนั่งแล้วกดค้างที่หน้าจอ จะขึ้นตัวอักษรสีขาวนะครับ แล้วก็ไปจุดที่2ปึ๊บให้เรากดตีหนึ่งทีครับโอเคมันจะกลายเป็นเส้นแบบนี้ นี่คือระยะของ รัศมีของ World Edit นะ โอเคสมมติผมจะเอาปูนบล็อกหินกับ set stone ปึ๊บ เนี่ย เราจะต้องเซตแล้วก็ตามด้วยชื่อบล็อก เนี่ยโอเคอยากเปลี่ยนเป็นอากาศก็เป็นการไถดิน set stone พอเราอยากยกเลิกเส้นสีขาวก็ใส่ SEL นะปึ๊บมันก็จะหาย โอเค เรายังสามารถ copy ได้เลยนะ สมมติ โอเคสมมติอยาก copy เนี่ยก็ เนี่ยมา ทำให้ยังไงก็ได้ให้เส้นขาวมันครอบคลุมครับ ก็ตรงนี้โอเค ได้ประมาณนี้แล้วกด copy แล้วก็กดวางนะได้เป็นกรอบแบบนี้ละ นี่ โอเคก็จะมีประมาณนี้ครับเบสิก หรือว่า อยากจะแบบหมุนไปหมุนมาก็ แค่ วางปุ๊บแล้วก็กดหมุน นะ จะหมุนไปละ กดย้อนกลับก็ได้ ปกติเลย